วันนี้เราจะมาลงลึกในเรื่องราวที่บรรยากาศในที่ทำงานมันตึงเสียยิ่งกว่าหนังสงครามอีกค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ออฟฟิศที่ควรจะวุ่นวายเรื่องงาน กลับมีวงล้อมเกิดขึ้นกลางห้อง ตัวละครเอกของเราคนหนึ่งคือหลิวฟาน ชายหนุ่มที่ดูเหมือนชีวิตกำลังเจอมรสุมลูกใหญ่ ยืนนิ่งอยู่กลางวงเลย ส่วนอีกคนคือคู่ปรับของเขาหวังเม่ง เป็นผู้จัดการผลิตภัณฑ์ที่ท่าทางหยิ่งผยองมาก เดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มเย้ยหยันเลยค่ะ เรื่องมันไม่ได้เริ่มจากการถกเถียงเรื่องงาน แต่เป็นการเปิดฉากประจานกันซึ่งซึ่งหน้าเลย
แค่ฉากเปิดฉากเดียวเนี่ยนะ เราเห็นไส้ในขององค์กรนี้เลยนะ ว่าการเมืองภายในต้องไม่ธรรมดาแน่ๆครับ การเผชิญหน้ากันในที่สาธารณะแบบนี้ มันคือการแสดงอำนาจอย่างโจ่งแจ้งเลยคำถามสำคัญที่เรื่องนี้โยนใส่เราตั้งแต่แรกเลยก็คือ ในสถานการณ์ที่อำนาจกับศักดิ์ศรีถูกท้าทายซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้เนี่ย อาวุธแบบไหนกันแน่ที่มันทรงพลังที่สุด เส้นสายเหรอ เงินทองเหรอ หรือว่าเป็นอย่างอื่นที่เราคาดไม่ถึง
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วเรื่องราวก็พาเราไปหาคำตอบทันทีเลย หวังเม้งเดินมาหยุดตรงหน้าหลิวฟาน สายตาของเขานี่แทบจะตะโกนออกมาเลยว่า แกมันพวกชั้นต่ำ คือทั้งสองคนนี้เป็นคู่แข่งกันในบริษัทอยู่แล้ว เรียกว่าไม่ถูกชะตากันอย่างแรง แต่ครั้งนี้หวังเม้งยกระดับความขัดแย้งไปอีกขั้น เขาเริ่มต้นด้วยคำสั้นๆ ที่รุนแรงมาก เขาเรียกหลิวฟานว่าขยะ แล้วก็เริ่มสาธยายเรื่องความจนของหลิวฟานให้ทุกคนได้ยิน ขุดเรื่องที่หลิวฟานต้องไปหยิบยืมเงินเพื่อนร่วมงานมาเพื่อเตรียมเป็นค่าสินสอด แล้วก็ชี้ไปที่ถุงผ้าในมือหลิวฟานแล้วก็พูดว่า ดูสิ สุดท้ายก็ต้องมาคุ้ยขยะหาเลี้ยงชีพ
พฤติกรรมแบบนี้ในทางจิตวิทยามันมีชื่อเรียกเลยนะ มันคือการบูลลี่หรือการกลั่นแกล้งเชิงสังคมอย่างเป็นระบบ สิ่งที่หวังเหม็งทำไม่ใช่แค่การระบายอารมณ์ แต่มันคือการวางแผนมาเพื่อทำลายสถานะทางสังคมของหลิวฟานให้หมดสิ้นไปเลย การเอาเรื่องส่วนตัวที่เปราะบางอย่างเรื่องการเงิน หรือเรื่องแต่งงานมาพูดในที่ทำงานเนี่ย มันคือการโจมตีที่จุดอ่อนที่สุด เพื่อกดอีกฝ่ายให้ไร้ที่ยืนต่อหน้าคนอื่นครับ
ใช่เลยค่ะและที่ร้ายกว่านั้นคือ เขาไม่ได้พูดกับหลิวฟานคนเดียว เขาหันไปทางเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ที่ยืนดูอยู่แล้วพูดด้วยน้ำเสียงของผู้ชนะว่า พวกคุณที่ให้เขายืมเงินน่ะ เสียใจกันหรือยังล่ะ ดูสภาพเขาสิ ต่อไปก็หัดดูคนให้ดีๆนะ มันไม่ใช่แค่การเยาะเย้ยหลิวฟานแล้ว แต่มันคือการเชือดไก่ให้ลิงดูชัดๆ เป็นการข่มขู่คนอื่นไปในตัวว่าอย่ามายุ่งกับคนคนนี้ แล้วก็อย่าคิดจะมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขา
ซึ่งเขากล้าทำแบบนี้ได้ก็เพราะมีสิ่งที่เรียกว่าอำนาจจากตำแหน่งค้ำคออยู่ ในเรื่องเล่าบอกไว้ชัดเจนเลยว่า หวังเม้งเป็นถึงหลานชายของเล่ยจุน
อ๋อ ก็คือบอสใหญ่ของที่นี่
ใช่ครับ เขากำลังใช้ connection นี้เป็นเกราะป้องกันและก็เป็นอาวุธไปในตัว มันตอกย้ำสภาวะที่ไม่เป็นธรรมในองค์กร ที่คุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่ผลงาน แต่วัดกันที่ว่าคุณเป็นญาติใคร
แล้วตะโกนสวนกลับไปว่า หวังเม่ง หุบปากเน่าๆของแกซะ พวกเราเต็มใจให้ฟานยืมเงินเอง เป็นการกระทำที่กล้าหาญมากนะ ในสถานการณ์ที่รู้ทั้งรู้ว่ากำลังต่อกรกับใคร
เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ในความมืดเลยนะ มันแสดงให้เห็นว่าถึงแม้โครงสร้างอำนาจจะบิดเบี้ยว แต่ความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมงานจริง ๆ มันก็ยังมีอยู่ แต่ก็นั่นแหละครับ อำนาจที่ไม่เป็นธรรมมันก็แสดงผลของมันทันที
ถูกต้องเลยค่ะ หวังเม่งหันควับไปจ้องลียูเขม็งแล้วขู่กลับทันที ลียู นี่มันเรื่องของฉันกับมัน นายอยากตกงานหรือไง แค่ประโยคเดียวลียูก็ชะงักไปเลยค่ะ เพราะคำขู่เรื่องปากท้องมันได้ผลเสมอ แต่ก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปกว่านั้น หลิวฟานที่นิ่งเงียบมาตลอดก็ยื่นมือไปแตะไหล่เพื่อนเขาเบาๆ แล้วพูดประโยคนึงออกมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบสนิทว่า อย่าโกรธคนบ้า อย่าถือสาคนเมา มันไม่คุ้ม
ประโยคนี้คือจุดเปลี่ยนแรกของสมรภูมินี้เลยนะ ท่าทีของหลิวฟานมันน่าประหลาดใจมาก เขาไม่ได้โกรธ ไม่ได้อับอาย ไม่ได้ฟูมฟาย แต่เขานิ่งและเยือกเย็นจนน่ากลัว คำพูดของเขาที่ว่า อย่าโกรธคนบ้า อย่าถือสาคนเมาเนี่ย มันลึกซึ้งกว่าที่คิดนะ มันคือตัวอย่างคลาสสิกของปรัชญาสโตอิกเลย คือการเข้าใจว่าเราควบคุมการกระทำหรือคำพูดของคนอื่นได้ไม่ได้ แต่สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้100%คือการตอบสนองของเราเอง
เหมือนกับว่าเขากำลังมองข้ามหัวหวังเม่งไปเลย ไม่ได้มองว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เท่าเทียมกันด้วยซ้ำแต่เป็นแค่เสียงรบกวนที่จัดการได้ด้วยการไม่ใส่ใจอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้อง เขาไม่ได้ยอมแพ้ แต่เขากำลังเลือกที่จะไม่เปลืองพลังงานไปกับสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ และในขณะเดียวกัน เขาก็ทำการ reframe หรือเปลี่ยนกรอบความคิดของสถานการณ์ทั้งหมดในประโยคเดียว จากเดิมที่เขาเป็นเหยื่อที่ถูกรังแก เขากลับวางตำแหน่งตัวเองเป็นผู้ใหญ่ที่กำลังมองเด็กที่เกรี้ยวกราดอาละวาดอยู่ มันเป็นการลดทอนอำนาจของหวังเม่ง โดยที่ไม่ต้องออกแรงสู้เลยแม้แต่น้อย
โอ้โห เป็นการสวนกลับทางจิตวิทยาที่เหนือชั้นมาก แต่ดูเหมือนหวังเม้งจะรับสารนั้นไม่ได้ ความนิ่งของหลิวฟานกลับยิ่งราดน้ำมันเข้ากองไฟ เขาโกรธจนหน้าดำหน้าแรง แล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาถอดรองเท้าหนังยี่ห้อจิงโจ้ ที่ยังดูใหม่อยู่ข้างหนึ่ง แล้วขว้างไปที่ปลายเท้าของหลิวฟาน พร้อมกับตะคอกว่า ไหนบอกเก็บขยะไง ถ้าแน่จริงก็เก็บรองเท้าเก่าๆของฉันไปสิ
นี่คือการแสดงออกของการดูถูกขั้นสูงสุดแล้วนะ การโยนรองเท้าให้ใครเก็บ มันคือสัญลักษณ์ของการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของอีกฝ่ายให้ต่ำกว่าเท้าของตัวเอง ในจุดนี้หลิวฟานแทบไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นอกจากระเบิดอารมณ์ออกมา หรือไม่ก็อับอายจนต้องหนีไป
แต่เขากลับไม่ทำทั้งสองอย่างเลยค่ะ การกระทำของเขาหลังจากนี้ต่างหากที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนของทุกอย่างจริง ๆ หลิวฟานมองรองเท้าที่พื้น สลับกับมองหน้าหวังเม้ง แล้วถามกลับนิ่ง ๆ แค่ว่า แน่ใจนะ หวังเม้งที่ยืนขาเปล่าอยู่ข้างหนึ่ง ก็พยักหน้าอย่างผยอง ทันทีที่ได้รับการยืนยัน หลิวฟานก็ก้มลงเก็บรองเท้าคู่นั้นขึ้นมา แล้วบรรจงใส่ลงในถุงผ้าของเขาอย่างใจเย็น
การกระทำนี้มันทำลายความคาดหวังของทุกคนในที่นั้นเลยนะ หวังเม้งคาดหวังความโกรธความอัปยศสู แต่สิ่งที่เขาได้กลับมาคือความสงบนิ่งที่อ่านไม่ออก มันทำให้หวังเม้งดูโง่ไปเลย ที่ยืนขาเปล่าอยู่แบบนั้น
และในวินาทีที่หลิวฟานหยิบรองเท้าขึ้นมานี่เองค่ะ ที่เรื่องราวได้หักมุมแบบ 180 องศา จากดราม่าในออฟฟิศมันกลายเป็นเหมือนเรื่องในเกมหรือนิยายแฟนตาซีไปทันที เพราะจู่ๆก็มีเสียงที่ไร้ที่มาที่เรียกว่าระบบดังขึ้นในหัวของหลิวฟานคนเดียวว่า โฮสต์หยิบรองเท้าจิงโจ้ขึ้นมา คุณได้รับรองเท้าของพระเจ้าคู่หนึ่ง
มาถึงตรงนี้ ใครที่ไม่ได้คุ้นกับนิยายแนวระบบหรือแนวเกม อาจจะงงนิดหน่อยนะครับ แต่มันเป็นนกลไกการเล่าเรื่องที่น่าสนใจมาก ที่จู่ๆก็มีพลังเหนือธรรมชาติเข้ามาแทรกแซงในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะถึงทางตัน
ใช่ค่ะ แล้วชื่อรองเท้าของพระเจ้าเนี่ยมันฟังดูยิ่งใหญ่มาก หลิวฟานเองก็ตกใจ แต่ก็แอบดีใจอยู่ลึกๆ เขาเลยลองสื่อสารกับระบบในใจว่ารองเท้านี้มันทำอะไรได้บ้าง แล้วระบบก็ตอบกลับมาว่า รองเท้าของพระเจ้าสามารถเพิ่มความเร็วของคุณได้ 5 เท่า และเพิ่มความแข็งแกร่งของขาได้ 3 เท่า พอได้ยินแบบนั้น ภาพของตัวเองที่วิ่งได้เร็วเหมือน The Flash ก็แวบเข้ามาในหัวของหลิวฟานทันที เขาถึงกับนึกขอบคุณหวังเม้งในใจเลยว่า คุณนี่มันคนดีจริง ๆ
สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือ การเปลี่ยนความหมายของวัตถุไปอย่างสิ้นเชิง รองเท้าที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเหยียดยามศักดิ์ศรี กลับกลายเป็นของวิเศษที่มอบพลังเหนือมนุษย์ มันเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากนะ มันอาจจะหมายถึงการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นมองเป็นขยะ หรือการเปลี่ยนความอัปยศให้กลายเป็นพลังก็ได้ พลังระดับนี้มันเปลี่ยนสมการอำนาจทั้งหมดได้เลยครับ
ในขณะที่หลิวฟานกำลังตื่นเต้นกับพลังใหม่ ฝั่งหวังเม้งนี่สับสนปนเสียดายเลยค่ะ เขาไม่คิดว่าหลิวฟานจะหน้าด้านพอที่จะเก็บรองเท้าเขาไปจริง ๆ รองเท้าคู่นั้นเพิ่งซื้อมาตั้ง1,200 หยวน ใส่ไปไม่กี่ครั้งเอง จะขอคืนต่อหน้าคนเยอะๆก็เสียฟอร์ม เลยทำได้แค่หัวเราะกลบเกลื่อน แล้วพยายามทวงคืนความได้เปรียบ ด้วยการโจมตีรอบใหม่ที่แรงกว่าเดิม
เป็นปฏิกิริยาที่คาดเดาได้เลยนะ เมื่อการโจมตีทางกายภาพ อย่างการโยนรองเท้าเนี่ย มันไม่ได้ผล แถมยังเสียของรักไปอีก เขาก็ต้องกลับมาใช้วิธีโจมตีทางวาจาที่มันเจ็บปวดกว่าเดิม
เขาพูดว่า ลิวฟานไม่นึกเลยว่าแกจะอยากเป็นขอทานขนาดนี้ แกมันถูกลิขิตให้เป็นคนเก็บขยะไปตลอดชีวิตนั่นแหละ ไม่แปลกใจเลยที่คู่หมั้นของแกจะทิ้งแกไป ประโยคนี้ทำให้หลิวฟานที่กำลังดีใจอยู่ต้องขมวดคิ้ว แล้วถามกลับไปว่า หมายความว่ายังไง
และนี่คือการโจมตีรอบสุดท้ายที่โหดร้ายที่สุดครับ เมื่อการดูถูกเรื่องฐานะและการงานทำอะไรหลิวฟานไม่ได้ หวังเม้งจึงเปลี่ยนไปโจมตีเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว และศักดิ์ศรีความเป็นชาย นี่คือไพ่ใบสุดท้ายของเขาแล้ว
หวังเม้งสยะยิ้มและเปิดโปงทุกอย่าง ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เมื่อวานตอนบ่าย ไปเซียวซินคู่หมั้นของแก มาที่บริษัทเพื่อตามหาแก แล้วเธอก็บอกฉันหมดทุกอย่างแล้ว บอกว่าแกมันจนตรอก ไม่มีปัญญาหาเงินสินสอด300,000หยวนมาให้เธอ คำพูดนี้เหมือนระเบิดที่ลงกลางวงเลยค่ะ เพื่อนร่วมงานคนอื่นที่ได้ยินถึงกับโกรธแทนหลิวฟาน แต่ก็ไม่มีใครกล้าทำไร
จุดนี้มีตัวละครใหม่เข้ามาเกี่ยวข้อง คือไปเสี่ยวซิน การที่เธอเอาเรื่องส่วนตัวที่ควรจะเป็นความลับระหว่างคนสองคน ไปเล่าให้คู่รับตัวฉกาจของคู่หมั้นตัวเองฟัง มันทำให้เราต้องตั้งคำถามถึงเจตนาและนิสัยของเธอทันทีเลยนะ ว่าเรื่องราวเบื้องหลังมันเป็นยังไงกันแน่
จริงค่ะ หลิวฟานเองก็ดูจะชะงักไปเหมือนกันที่รู้ว่าไปเสี่ยวซินเอาเรื่องนี้มาบอกหวังเม่ง ตอนนั้นบรรยากาศมันเงียบจนได้ยินเสียงหายใจ ลียูเพื่อนของเขาก็เลยกระซิบถามด้วยความเป็นห่วงว่า คุณฟานที่มันพูดจริงหรือเปล่า ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่หลิวฟานรอคำตอบของเขา
นี่คือช่วงเวลาแห่งความจริง ที่หลิวฟานต้องเลือกว่า จะยอมจำนนต่อเรื่องเล่าของหวังเม่ง หรือจะหาทางสู้กลับ
และคำตอบของเขาก็คือ ฉากสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดของตอนนี้เลยค่ะ หลิวฟานมองไปรอบๆ สบตากับเพื่อนร่วมงานแต่ละคน แล้วเขาก็พยักหน้ายอมรับช้าๆ ใช่ ไปเสียวซินกับฉันเลิกกันแล้ว หวังเม่งกำลังจะยิ้มเยาะ แต่หลิวฟานยังพูดไม่จบ เขามองตรงไปที่หวังเม่ง แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจนว่า แต่มันเป็นฉันที่บอกเลิกกับเธอ พอสิ้นเสียงประโยคนั้น ทุกอย่างก็เงียบกริบยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ
โอ้โห ประโยคเดียวเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลยนะ มันพลิกสถานะของหลิวฟานจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากคนที่กำลังจะกลายเป็นตัวตลกที่น่าสงสารเพราะถูกผู้หญิงทิ้งเนื่องจากไม่มีเงิน กลายเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจและเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์เสียเอง พอนึกย้อนกลับไปถึงท่าทีที่นิ่งเฉยของเขาตอนแรก มันก็สมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีเลยนะ เขาไม่ได้นิ่งเพราะยอมจำนน แต่เขานิ่งเพราะเขารู้เรื่องราวทั้งหมดอยู่แล้ว เขากุมไพ่เหนือกว่ามาตลอด
เหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ภาพทั้งหมดสมบูรณ์เลยค่ะ จากเหยื่อกลายเป็นผู้คุมเกมในพริบตา
ถูกต้อง มันคือการทวงคืนอำนาจในการเล่าเรื่องกลับมาเป็นของตัวเอง หวังเหม็งพยายามสร้างเรื่องเล่าว่า หลิวฟานคือคนจนที่ถูกทิ้ง แต่หลิวฟานใช้ประโยคเดียวทำลายเรื่องเล่านั้น แล้วสร้างเรื่องเล่าใหม่ที่ทรงพลังกว่าว่า ฉันคือคนที่มีมาตรฐานและศักดิ์ศรีพอที่จะเป็นฝ่ายเลือกเดินจากมา มันประกาศให้ทุกคนรู้ว่าศักดิ์ศรีของเขามีค่ามากกว่าเงิน 300,000 หยวน
สรุปแล้วเรื่องราวในตอนนี้มันคือการเดินทางทางอารมณ์ที่พาเราดิ่งลงเหว แล้วก็ทะยานขึ้นฟ้าเลยนะคะ เริ่มจากการถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีอย่างรุนแรง ไปสู่การได้พลังพิเศษมาแบบไม่คาดฝัน และปิดท้ายด้วยการพลิกกลับมาคุมเกมด้วยอำนาจของคำพูดเพียงประโยคเดียว หลิวฟานเริ่มต้นจากการเป็นเหยื่อที่ดูไร้ทางสู้ แต่จบลงด้วยการเป็นบุคคลลึกลับที่เปี่ยมไปด้วยความเข้มแข็งที่เราต้องจับตามอง
ซึ่งมันก็พาเรากลับมาที่คำถามตั้งต้นของเรานะว่า อะไรคืออำนาจที่แท้จริง เรื่องนี้แสดงให้เราเห็นอำนาจในหลายรูปแบบเลย อำนาจของหวังเม้งคืออำนาจจอมปลอมที่มาจากเส้นสาย มันเปราะบางและต้องคอยกดขี่คนอื่นเพื่อยืนยันตัวตน ในขณะที่หลิวฟานเพิ่งได้รับอำนาจเหนือธรรมชาติจากรองเท้าของพระเจ้ามาหมาดๆแต่อาวุธที่เขาใช้พลิกสถานการณ์กลับไม่ใช่พลังนั้น แต่เป็นอำนาจอีกชนิดหนึ่ง นั่นคืออำนาจในการเคารพตนเอง และเป็นผู้กำหนดเรื่องราวชีวิตของตัวเอง
เป็นมุมมองที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยค่ะ
เลยแหละจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่มักจะตัดสินคนจากเปลือกนอกและสถานะทางการเงิน พลังที่แท้จริงนั้นมาจากไหนกันแน่ มันมาจากของขวัญที่ฟ้าประทานมาให้เหมือนรองเท้าของพระเจ้า ที่เปลี่ยนแปลงเราจากภายนอก หรือมันมาจากความมุ่งมั่นจากภายใน ที่จะยืนหยัดและนิยามคุณค่าของตัวเอง ด้วยคำพูดและการกระทำของเราเอง